สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเรื่อง เนยนะคะ เนยตอนนี้กำลัง ฮิตฮอตมากเนย เนยนี้ถูกนำเข้ามาจากนิวซีแลนด์นะคะ เขาเรียกทั่วๆไปเขาเรียกเนยถังทอง หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ข้างๆจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะมีภาษาอะไรนะคะ ปนมานิดหน่อย เป็นเนยจากนิวซีแลนด์นะคะ ของจริงเนี่ย ฉลากจริงเขาจะเป็นภาษาอังกฤษ ส่วนฉลากภาษาไทยเนี่ย เป็นของบริษัทที่นำเข้านะคะ ก็จะบอกรายละเอียดข้อมูลโภชนาการต่างๆนะ มีวันเดือนปีเกิด <laughs> วันเดือนปีอยู่ที่ใต้กระป๋องนะคะ นี่ นะคะเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะคะ ขนาด 454 กรัม นะคะ บางร้านก็ขายอยู่ที่ 400 บางร้านก็ขายที่ 500 เนาะ เขาบอกว่าเนยนี้นิยมมาทำขนมปังปิ้งนะคะ เป็นที่ฮิตฮอตมาก เพื่อนๆก็ลองไป จัดหามา ทำดูนะคะว่ามันจะหอมขนาดไหน